บางครั้งภาพถ่ายเพียงภาพเดียวสามารถเล่าเรื่องได้ดีกว่าคำพูดมากมาย ภาพของสีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีน วลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซีย และนเรนทราโมดี นายกรัฐมนตรีอินเดียหัวเราะอย่างเป็นกันเอง หรือภาพของผู้นำอินเดียและผู้นำรัสเซียเดินจับมือกัน ในการประชุมองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือ เอส ซี โอ ที่นครเทียนจินถูกเผยแพร่เป็นวงกว้างบนโลกออนไลน์ แม้ว่าภาพของสามผู้นำฉายให้เห็นการสนทนาอย่างผ่อนคลาย แต่หากมองในเชิงลึก ภาพนี้แฝงนัยยะของการแข่งขันและพลวัตอำนาจที่กำลังเปลี่ยนแปลง อดีตเอกอัครราชทูตอินเดียประจำจีนระบุว่า มังกรกับช้างยังยืนมองกันอยู่คนละฟากของห้อง และประเมินทิศทางความสัมพันธ์ที่ต้องใช้เวลาในการปรับให้เข้ารูปเข้ารอย ข้อพิพาทพรมแดนระหว่างอินเดียกับจีนยังไม่ถูกแก้ไขนับตั้งแต่การเผชิญหน้าเมื่อปี สองพันยี่สิบ ขณะที่ความเป็นพันธมิตรใกล้ชิดระหว่างจีนกับปากีสถานครอบคลุมทั้งด้านเศรษฐกิจการทหารและข่าวกรองยิ่งบั่นทอนความสัมพันธ์ระหว่างอินเดียกับจีน การประชุมครั้งนี้เกิดขึ้นในจังหวะสำคัญหลังจากโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐประกาศมาตรการกำแพงภาษีจนสร้างความปั่นป่วนในตลาดโลก จีนจึงใช้เวที เอส ซี โอ สร้างเสริมภาพลักษณ์ทางการทูตในฐานะมหาอำนาจที่ไว้วางใจได้ The New York Times ระบุว่าภาพนี้แสดงให้เห็นการแสดงออกด้วยรอยยิ้มของไตรภาคีตามความฝันของรัสเซียในการรื้อฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง นอกจากนี้ยังตอกย้ำถึงความใกล้ชิดระหว่างโมดีกับปูตินถึงขั้นนั่งรถร่วมกันไปยังสถานที่ประชุมทวิภาคี แม้ว่าระบบราชการอินเดียจะระมัดระวังอาจเลี่ยงการแสดงออกชัดเจนในลักษณะนี้ต่อจีนและรัสเซีย แต่มาตรการทางภาษีของสหรัฐบีบให้อินเดียต้องแสดงออกเช่นนี้ หลังจากสหรัฐประกาศขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากอินเดีย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อลงดาบการนำเข้าพลังงานจากรัสเซีย เมื่อวานนี้ผู้นำสหรัฐโพสต์บน Truth Social อ้างว่าอินเดียเสนอจะลดภาษีนำเข้าสินค้าสหรัฐลงเหลือศูนย์แต่ทุกอย่างสายเกินไปแล้วพร้อมทั้งวิจารณ์ว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับอินเดียเป็นความสัมพันธ์ที่เอียงข้างเดียว สำหรับอินเดีย การพบกันในครั้งนี้มีความหมายเชิงภาพลักษณ์ สะท้อนให้สหรัฐเห็นทางเลือกเชิงยุทธศาสตร์ ว่าอินเดียพร้อมรักษาช่องทางการพูดคุยกับจีนและรัสเซีย ขณะเดียวกันสายสัมพันธ์ระหว่างอินเดียกับสหรัฐและพันธมิตรยังไม่ได้ขาดสะบั้นลง จากการเดินทางเยือนญี่ปุ่น ก่อนเข้าร่วมการประชุม เอส ซี โอ ขณะที่การเลือกไม่เข้าร่วมพิธีสวนสนามทางทหารวันแห่งชัยชนะของจีน ก็สะท้อนชัดถึงขีดจำกัดของอินเดียในการคลายความตึงเครียด แสดงให้เห็นถึงการรักษายุทธศาสตร์ความเป็นอิสระ ไม่เข้าร่วมในขั้วที่ต่อต้านโลกตะวันตกโดยตรง